ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้นะผมอยู่ที่งาน Motor Expo 2021 นั่นเอง แล้วก็เราอยู่ที่บูธ Hyundai นะครับบอกเลยผู้ชมว่าคนที่กำลังสนใจนะครับรถยนต์จาก Hyundai ไม่ว่าจะเป็นตัว Staria ตัวใหม่คันนี้นะครับหรือจะเป็นตัว H-1 Elite NS ที่บอกเลยว่าราคาเนี่ยเร้าใจมากๆ 1,399,000 บาท มางานครั้งนี้จัดเต็มแน่นอนทั้งเรื่องโปรโมชั่น แล้วก็เรื่องของความครบครันของตัวรถยนต์ที่คุณสามารถมาลองนั่งมาลองสัมผัสคันจริงกันได้นะครับ โดยเดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันกันแบบคร่าวๆก่อนละกันว่าแต่ละรุ่นมีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ด้านข้างผมเลยนะครับ ตัว Hyundai Staria อันนี้ก็เป็นรถครอบครัวที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ หลายๆคนบอกอุ้ยหลังจากเปิดตัวมาแล้วเนี่ยดีไซน์ก็ดูแบบแปลกๆนิดนึงทำไมดูดีไซน์แบบล้ำๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามองแว็บแรกเนี่ยนะผู้ชมดีไซน์ก็ดูแบบโอ้ยล้ำเหมือนแบบหัวกระสุนเหมือนแบบบางคนบอกหม้อทอดลมร้อนติดล้ออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่คือพอคุณไปลองสัมผัส คุณไปลองนั่งจริง ๆ แล้วเนี่ยข้างในเนี่ยอเนกประสงค์มากๆนะครับเพราะว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยความโปร่งนะครับของห้องโดยสารของต่างๆเนี่ยถือว่าจัดเต็มเลยนะครับเรามาดูดีไซน์ของตัว Hyundai Staria กันก่อนดีกว่านะครับนี่คุณผู้ชมดีไซน์ที่บอกไว้ว่าอาจจะดูแปลกๆตานิดนึงแต่พอคุณดูไปนานๆก็สวยดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้บอกตรงว่ายอดขายเขาเนี่ยนะฮะถล่มทลายเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้วิ่งบนถนนนะเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างตรงนี้ดีไซน์ด้านหน้าทั้งหมด จะเน้นความเป็นแบบล้ำยุคล้ำสมัยนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของไฟหน้าอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ขอบตรงนี้ทั้งหมด อ๋อเป็นไงนี่นะครับเรื่องของ ระบบนะฮะระบบไฟระบบอะไรต่างๆจะอยู่ขอบตรงนี้นี่ไฟเลี้ยวแทรกอยู่ตรงนี้ คือถ้าเกิดผมไม่บอกเนี่ยคุณก็ไม่รู้นะว่าไฟเลี้ยวซ่อนตรงนี้นะครับกระจังหน้าอยู่ตรงนี้นะครับส่วนที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยและไอ้ขอบข้างบนเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยตรงเนี้ย daylight นะครับก็คือหน้าตาของน้องเขาคือบางคนบอกเออหน้าเขาดูล้ำๆดี ดูด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทรงแบบที่แบบว่าล้ำๆนิดนึงนะทีนี้เรามาดูภายในกันต่อ ความอเนกประสงค์อันนี้เลยนะฮะที่ผมอยาก present คือเรื่องของภายในเขาประตูสไลด์ไฟฟ้าด้านหน้าแบบนี้นี่คุณดูความโปร่ง เนี่ยคือดีไซน์เขาอาจจะแบบว่าดูเป็นล้ำๆนิดนึงแต่พอคุณมานั่งจริงๆอ่ะเนี่ย เรื่องของ position การนั่งนะครับ เรื่องของเบาะนั่งต่างๆเนี่ยคือเฮ้ย หลังคาเขาโปร่งมากเนี่ยผมสูง 172 โดยประมาณนะ แล้วคุณดูดิ Headroom Legroom คือขับสบายๆ แล้วก็ภายในนะครับ เรื่องของจอ Infotainment ต่างๆ ความอเนกประสงค์กล่องเก็บของนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นฮุนไดยุคใหม่ที่เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะ การแสดงผลของชุดมาตรวัด จอตรงกลาง เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบปุ่มกดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยหลายคนชื่นชอบกัน และทีนี้ นี่เราจะพามาดูกันแบบไวๆนิดหนึ่งเพราะมีหลายคันที่น่าสนใจ นะครับ เบาะนั่งตอนหลัง ตามสไตล์นะรถยนต์ที่เป็นแบบครอบครัว คือคุณนั่งได้แบบทุกที่นั่งเลยมีระบบแอร์นะฮะ มีระบบไฟข้างใน ตัวเบาะก็สามารถพับได้สไลด์ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดเบื้องต้น ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากดูรายละเอียดชัดเจนเนี่ย ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้านะย้อนได้เลยอีกคันหนึ่งคุณผู้ชมอยากนำเสนอมากๆ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัว นี่ ปิดไฟฟ้า นี่ อีกคันอยากนำเสนอมากๆนะครับ Hyundai H-1 ตัว Elite NS ราคาค่าตัว 1,399,000 บาทนะครับมีผู้ชมคันนี้นะฮะเรื่องของดีไซน์ต่างๆ ก็คือตัว H1 ตัวเก่านั่นแหละ แต่แค่เขามีการปรับนะฮะตัว variant ตัวรุ่นย่อยใหม่นะครับที่ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายมากขึ้น คุณผู้ชมรถครอบครัวแบบนี้ 1399 นะครับเรื่องดีไซน์ต่างๆ ก็คือตัว Hyundai H-1 นั่นแหละ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับล้ออันนี้นะฮะถือว่าลวดลายสวยใช้ได้เลยนะและที่สำคัญ เอกลักษณ์ของรถยนต์ที่เป็นประตูสไลด์แบบนี้ยังอยู่ นี่แล้วคนดูข้างใน นี่ คือผมบอกเลยว่า มันเหมาะกับคนที่กำลังอยากได้รถครอบครัวนะฮะแล้วก็ราคาแบบย่อมเยาลงมา 1399 ล้าน4เนี่ย ใช่ไหมเรื่องของออปชันเรื่องอะไรก็คือเป็นรุ่น standard นะครับเพราะว่า cruise control ก็มีมาให้นะครับพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงมีมาครบหมดนะครับชุดมาตรวัดก็เป็นตาม standard ของเขา นะครับก็น่าสนใจมากๆเนอะแล้วก็เดี๋ยวลองนั่งตรงหลังให้ดูดิ เนี่ยความอเนกประสงค์ของตัว Hyundai H-1 เนี่ย ความอเนกประสงค์ที่หลายคนชื่นชอบกันนะตามสไตล์รถครอบครัวผู้ชมคือเวลาถ้าเกิดคุณไม่มีคนนั่งเนี่ยพอพับเบาะลงมามันก็จะเป็นที่วางแก้วที่วางของนะครับหรือถ้าเกิด อยากได้ความสะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้นนะสมมุติแบบว่าเฮ้ยอยากไปนั่งหลังว่ะนี่คุณพับขึ้นมา ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ ผมสูง 172 นะผมลองนั่งให้ดู เนี่ย แต่ตรงนี้ก็พับเหมือนกัน ลักษณะเดียวกันนะครับนี่คือความอเนกประสงค์แล้วก็ช่องแอร์มีทุกที่นั่งมือจับมีมาครบไฟส่องสว่างนะครับเรียกได้ว่าครบคันเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าเกิดอยากชมคันนี้รีวิวแบบละเอียดยิบจัดเต็มเนี่ยเดี๋ยวรอชมอีกคลิปหนึ่งอันนี้เรามาพาทัวร์บูธว่ามีรุ่นอะไรบ้างและคันเนี่ยหลายคนอยากดูกันไงเพิ่งเปิดตัวไปกับราคาที่แบบว่าโอ้โห1399เนี่ยพับขึ้นมาก็ได้นะหรือจะพับยกก็ได้ โอเค นอกจากจะมีตัว H1 Elite NS นะครับตัว Staria แล้วตรงกลางบูธเลยผู้ชมมาดูนี่นะ SUV พี่ใหญ่นะครับอย่าง Hyundai นะฮะ Palisade นั่นเองนะคันนี้คุณผู้ชมก็ถือว่าเฮ้ยหลายคนอยากเห็นคันจริงกันมานะครับแล้วก็หลาย ๆ ท่านเนี่ยนะฮะเลือกที่ว่าเฮ้ยมันเป็นรุ่นที่ออกในซีรีส์เกาหลีเยอะในภาพยนตร์เกาหลีเยอะมากนะครับเพราะอะไรตัวถังดุดันบึกบึนนะครับออปชั่นจัดเต็มความหรูหราจัดเต็มนะฮะเรียกได้ว่าโหกระโดดข้ามชั้นความเป็นฮุนไดไปเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเราจะเอาไปลองขับให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะหลักๆโดยรวมประมาณนี้สำหรับบูธฮุนไดภายในงาน Motor Expo 2021 นะครับและสำหรับโปรโมชั่นนะครับของ Hyundai ภายในงาน Motor Expo 2021 ครั้งนี้นะครับสำหรับรุ่น H1 นะ Elite ตัว NS นะครับราคาค่าตัว 1,399,000 บาท แล้วก็ Hyundai Staria นะครับทุกรุ่นเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษภายในงานนะ รับฟรีประกันภัยชั้น1นะครับหรือว่าดาวน์ต่ำ 10%และผ่อนนาน 84 เดือนเลย เรียกได้ว่าโอ้โหผ่อนเบาๆ ได้รถครอบครัวน่าสนใจมาก ๆ หรือถ้าเกิดใครสนใจรุ่นไหน มาสอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมที่บูธเลยครับ ก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ